ทุกคน ตามลูกศรชี้สีขาวนะครับสีขาวนะครับนี่ลูกศรชี้สีขาวครับ ลูกศรชี้สีขาวครับคุณเห็นไหมครับ ผมอาจจะมือปังผมมือปังแต่คุณผู้ชมต้องเห็นแน่นอนเพราะว่าผมมือปังผมกดมือปังครับ พ่อ
อะไรครับ
ตาย
19
พ่อจะอยู่ตอน25
พ่อเปลี่ยนสีรถก่อน
25 มีลูกตุ่มพ่อ
เหรอพ่อเปลี่ยนสีรถก่อน
ใช่ พ่อต้องช้าๆหน่อย พ่อจ๋าไม่ได้ขับอย่างนั้นนะพ่อ พ่อจ๋าไม่ได้ขับอย่างนั้น พ่อจ๋าไม่ได้ขับพ่อจ๋าขับเดินหน้าพ่อ
พ่อถอยหลังอยู่ น่าจะรอด
พ่อจ๋าเดินหน้านะพ่อ 27 27ยากง่ายมากเลยอ่ะพ่อด่านที่27อ่ะ
เนาะ
ตรงไปเลยพ่อด่านที่ 27ตรงไปเลยอ่ะ
เอาพ่อไป ตกดีกว่า
ตรงไปเลยทำไมสาตายเนี่ย มันค่อยๆไปอ่ะ ยิ้มอีกนะ สีฟ้าถูกเฉย หรือไปชั้นสีแดงก็ได้แบบ ลองดูดิ อันสีแดงได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็คืออ๋อ อันสีแดงไม่ได้อ๋อ สีแดงแพ้ เอาสีเขียวแพ้
พ่อผ่านไม่ได้ทีด่าน 19
แต่ที่ 28อ่ะมันต้อง ค่อยๆไปอ่ะพ่อมันมีเสียงตรง พ่อตายเหรอ
อืม
เราจะผ่านยอดมาได้นะตอนนี้เราจะตอนนี้ จะได้ไม่ใช่ชุดว่าเป็นสีม่วงแล้วกัน สีม่วงแพ้อวด
ไหนวะ
พ่อแต่ที่8มีให้สุ่มตวงนะพ่อ อันที่8มีให้สุ่มตวงพ่อต้องให้ระวังได้ดีๆ อันที่17ง่ายมากเลยพ่อ ว้าย บอกว่าง่ายมากเลยอยากก็หย่อนไปเลย มันง่าย โอเคค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆอ้าย
เอ๊ะถึงแล้วนะ
ได้ยัง
เออ ชูได้แล้ว
บอกแล้วไงพ่อ อะไร
ตกด่าน
ตกอะไร พ่อ พ่อค่อยๆไปพ่อค่อยๆไป พ่อเก็บอย่างด้วยจังหวะ อย่าไปสีเขียวนะอุ้ย พ่อจะอยู่ตอนที่8อะ แป๊บนึงนะจะไปครับ จึ๊บ
ตก
ถึงตัวนะพ่อ พ่อค่อยๆไปพ่อค่อยๆ
ไปอยู่ดีด่านนี้มาตกอ๋อมันต้องไต่ขึ้นมา
เฮ้ยแต่นี่9อ่ะมีโหมัน สูงมากมันแต่นี่มันก็ เฮ้ยมันเป็นวงกลมอ่ะพ่อแต่นี่9อ่ะ
เหรอ
ใช่มันเป็นวงกลมอย่าเวียนหัวมากเลย เดี๋ยวก็ชนะเฉยพ่อชายอยู่แต่นี่30แล้ว แต่นี่มันคือ กลมๆอ่ะเป็นถนนกลมๆอ่ะพ่อ แต่นี่9
อยู่ด่าน23
ทำไมชายอยู่ตาน30เดียวพ่อ พ่อชายอยู่ตาน30แล้ว ทำไมชายไปไวจัง
รถพ่วงสว่าง
ทำไมชายไม่ตายแต่ตาไม่ได้มาสองตาย พอพูดถึงไม่ตายอยากก็ล้มเลย ไม่อยากก็ตายเลยพ่อ พูดถึงไม่ตายอยาก เว้ยเว้ย เคยไป ไม่มีคนตรงไปเลยพ่อ ว้าได้แล้ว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 จ่าอยู่ตาที่32แล้วพ่อ
อ๋อ
ใช่ เหรียญอ่ะ พยายามเก็บเหรียญตัวเองไป เอ้ยแล้วพ่อก็ตรงไปเลยตรงไปเลย
มันไม่ไป อยู่นี่ ค้างอยู่นี่ รถค้าง
ไม่อะ เพราะว่าอะไรพ่อรถค่ะ
ไม่รู้
ไม่อยากเก็บเหรียญไม่ทันอีกแล้วอ่ะ เนี่ยอยากเก็บเหรียญไม่ทัน เหรียญต้องเป็นของฉัน ไม่อยากให้พ่อ พ่อชายอยู่ต่างที่36แล้วพ่อ พ่อชายอยู่ต่างที่36แล้ว พ่อชายไปได้พ่อ
อืมอืม
พี่เกมเต็มนี้ไม่สุ่มตวงพ่อ
เออเออเออ
สุ่มตวง พ่อใช้วิธี
เย้ ได้ละ
แล้วบอกแล้วไงต้อง พ่ออยู่
โอ
เฮียชายอยู่ตอนที่ 36พ่อปีนขึ้นไปเลยปีนตรงไปเลยพ่อ
้ อืม
แบตหมด ดีเดียวจากก็แบตหมดเฉย
เหรออ๋อ
เดี๋ยวพ่อ
แบตหมดช่วยไม่ได้
แบตหมดพ่อปิดเลยปิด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 เลยพ่อปิดเลย
เดี๋ยวสิเออฉันกำลังผ่านด่าน
พ่อปิดเลยปิดเลย ปิดเลยพ่อปิดเลย